สวัสดีครับ ผมนายนภสินธุ์ พุทธเจริญ วันนี้ก็จะมาสอนการทำแบบฟอร์มบันทึกเวลาเข้าออกงาน และการคำนวณเวลาเข้าออกงานโดยใช้ Excal สำหรับขั้นตอนแรกในการสร้างแบบฟอร์มเวลาทำงานเข้าออกงาน ให้เตรียมแบบฟอร์มบันทึกเวลาเข้าออกในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้ให้กรอกวันและเวลาที่เข้าออกการทำงานรายชั่วโมง นาที เพื่อใช้เป็นตัวเลขในการคำนวณ ประกอบไปด้วยวันที่เวลาเข้าออกงาน เวลาทำงาน ชั่วโมง นาที ฐาน 10 ค่าแรงต่อชั่วโมง ค่าแรงรวม ครับสำหรับในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะหาเวลาเข้าออกงานโดยที่ยังไม่ลบกับพักเวลากลางวัน โดยใช้สูตรเท่ากับ C5 ลบ B5 ก็จะได้เวลางาน 9 ชั่วโมง 30 นาที ก็คือช่วงเวลาออกลบกับช่วงเวลาเข้านั่นเอง ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็เป็นเวลาของการทำงานจริง โดยเราจะเขียนสูตร how อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันดึงชั่วโมงออกมา ส่วนวงเล็บ D5 ก็จะเป็นช่องเซลล์เวลาเข้างาน ส่วนลบ1ก็จะเป็นการหักการพักกลางวัน 1 ชั่วโมง ออกก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ 8 ชั่วโมงในลักษณะแบบนี้ ส่วนในช่องนี้นะครับก็คือการดึงเอาค่านาทีออกมาโดยใช้สูตร minute วงเล็บ D5 เราก็จะได้ค่าเป็นเลข 30 ออกมา ขั้นตอนนี้ในช่องเวลาฐาน 10 เขียนสูตรว่าเท่ากับ E5 บวก F5 หารด้วย 60 ก็คือเอาชั่วโมงมาบวกด้วยนาทีหารด้วย 60 เพื่อแปลงเป็นเลขฐาน 10 นั่นเองก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 8.5 ชั่วโมงในลักษณะนี้ ส่วนในช่องนี้นะครับเราจะอ้างอิงถึง 40 บาท ให้เขียนสูตรว่า string h string 3 ก็คือค่าแรงหารด้วยชั่วโมง ส่วนคอลัมน์สุดท้ายก็จะเป็นค่าแรงรวมให้เราเขียนสูตรเท่ากับ G5 คูณด้วย H5 คือเวลาทำฐาน 10 คูณด้วยค่าแรงหารด้วยชั่วโมงนั่นเอง ครับ และในขั้นตอนนี้ผมก็จะเลือกบรรทัดที่ 5 และให้คลิกลงไปบรรทัดที่ 5 ก็จะถูก select เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือกคำสั่ง copy ด้านบนคลิกลงไป ให้สังเกตว่าบรรทัดที่ 5 ก็จะมีเส้นประปรากฏขึ้น ในขั้นตอนนี้ให้เราเลือกช่วงเซลล์ในการทำการทดสอบจากตัวอย่างที่นี้ผมได้เลือกไว้ที่ A5 ถึง A15 จากนั้นใช้เครื่องมือบันทึกด้านบนและจะออกมาอยู่ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เราเปลี่ยนวันเวลาของวันทำงาน และสังเกตป้ายเซลล์ด้านหลังว่าจะคำนวณใหม่ในลักษณะแบบนี้ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยตามที่ต้องการ